สวัสดีค่ะโบนัสค่ะ วันนี้จะมารีวิวหนังสือเรื่อง เรื่องนี้ ฉางหลิงเทพสงครามสองชาติภพนะคะ อันนี้แบบ box set นะมีสามเล่มจบค่ะ บล็อกเขียนว่าราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ว่าเราเห็นว่าช่วงนี้มันลดราคาอยู่นะคะ เหลือแค่ เก้าร้อย something เก้าร้อย กว่าบาทค่ะ เราก็เลยซื้อมาอ่านนะ โอเค มาเข้าเรื่องย่อกันเลย เรื่องย่อก็คือท่ามกลางฤดูหนาวมองไปทางไหนก็มีแต่สีขาว มีหิมะตกลงมา อากาศเย็นจนไม่สามารถก้าวเดินต่อไปได้ กองคาราวานหนึ่งก็กำลังเดินไปอยู่ในป่าใช่ไหมคะ มีคุณชายน้อยคนนึงเนี่ยอยู่ในกองคาราวานนั้นด้วย แต่ว่าดันถูกโจมตีโดยโจรป่า พอถูกโจมตีปุ๊บก็ต่อเกิดการต่อสู้กันแข่งขันแข่งขันแต่ว่าในระหว่างที่คุณชายน้อยเนี่ยคนนี้หนีออกมา คุณชายน้อยเขามีร่างกายที่แบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว เขาก็สู้อากาศหนาวไม่ค่อยได้ ทำให้เวลามีอากาศหนาวเนี่ยอาการป่วยของเขาจะกำเริบใช่ไหมคะ ก็พอดีว่าเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตรายจะตายอยู่แล้ว แต่ว่าพอดีมีทหารคนนึงเนี่ยผ่านมา ทหารคนนั้นก็ได้ช่วยเหลือคุณชายน้อยเอาไว้ ทหารเนี่ยไม่สามารถไปส่งคุณชายน้อยที่บ้านได้ เขาว่ากำลังจะกลับไปที่กองทัพของตระกูลเว่ คุณชายน้อยก็เลยกลับไปที่กองทัพนั้นด้วย พอกลับไปปุ๊บเจอกองทัพอันยิ่งใหญ่ของตระกูลเว่แล้ว อีกองทัพเนี้ยประกอบไปด้วยสองคนที่เป็นผู้ปกครองก็คือคุณชายใหญ่ตระกูลเว่กับคุณชายรอง คุณชายใหญ่เนี่ยเป็นแบบว่าคนที่เก่งทั้งบูทั้งบุญเป็นคนรูปรูปงาม แล้วก็แบบว่าถึงจะทำการศึกสู้รบอะไรเนี่ย แต่ว่ามีไมตรีต่อข้าศึกต่อเชลยต่อนู่นนี่นั่นเป็นคนดีอ่ะเออ ส่วนคุณชายรองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เก่งมาก เป็นคนบูเก่งมากมึงคือแบบเขาเก่งแบบเก่งไม่ไหวแล้ว คือแบบหนึ่งคนสู้หนึ่งพันหนึ่งคนสู้หนึ่งหมื่นก็เอาอยู่อะไรเงี้ย คือแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ว่าใครก็ยำเกรงเขาอะไรเงี้ย ขณะที่คุณชายน้อยเข้ามาพักที่กองทัพนี้ใช่ป่ะคะ ไอหิมะเนี่ยมันก็ตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือแบบคุณชายน้อยเขาก็แบบเออทนไม่ไหวแล้วอะคือแบบมันหนาวจนจนร่างกายเขาจะรับไม่ได้แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไปแช่บ่อน้ำพุร้อนที่ค่ายทหาร พอเขาเดินไปแช่ปุ๊บท่ามกลางไอน้ำที่ลอยพุ่งขึ้นมาท่ามกลางกลิ่นกำมะถันนู่นนี่นั่น ภาพข้างหน้าก็พร่าเลือนมองไม่ค่อยชัด แต่ว่ากลับเห็นผิวกายที่ขาวสะอาดรูปร่างอันงดงามของหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวคนนั้นเนี่ยมองสบตากับคุณชายน้อยอยู่แล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเว้ย ก็ใส่เป็นชุดของคุณชายรองเว่เทพสงครามอันเก่งกาจนั้นคือเป็นผู้หญิง และคุณชายรองเว่ก็บอกว่าให้คุณชายน้อยเนี่ยว่าเอออย่าไปบอกใครนะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยสัญญากันนะอย่าไปบอกใครอะไรเงี้ยก็คุณชายน้อยก็ได้รู้ความลับอันยิ่งใหญ่ไปซะแล้ว พอหลังจากนั้นใช่ไหมพอเรื่องราวดำเนินต่อไป คุณชายใหญ่ที่ออกไปรบเนี่ยพลาดท่ามาเกิดติดพิษขึ้นมาค่ะ พิษแล้วสองพี่น้องเนี่ยเขารักกันมาก เขาไม่เหลือใครแล้วในครอบครัวเขาเหลือแต่กันและกันเท่านั้น เพราะฉะนั้น คุณชายรองอ่ะคุณชายรองที่เป็นผู้หญิงคุณชายรองเนี่ยเขาก็เลยจะไปหายาถอนเลยจะต้องทำยังไงถึงจะไปหายาถอนพิษได้เขาเนี่ยก็จะไปเลยจะไปที่ภูเขาแต่ว่าเขาอ่ะไม่รู้ว่ายาถอนพิษหน้าตายังไงเขาก็เลยต้องรบกวนคุณกุนซือคนหนึ่งไอ้กุนซือคนนี้เป็นคนที่ตระกูลเว่ยอยากได้มานานแล้วค่ะคือแบบเขาเก่งมากไงเขาเก่งแบบเก่งมากอะวางแผนการรบนู่นนี่นั่นเก่งเก่งทุกอย่างเลยแบบเก่งอะตระกูลเว่ก็เลยอยากได้คนคนนี้มาร่วมทัพด้วยพอได้มาใช่ปะคะเขาก็เริ่มมีความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นมากมายกับคุณชายรองทำให้เริ่มสนิทสนมกันพอเขาจะไปหาสมุนไพรเพื่อช่วยพี่ชายอย่างเงี้ยเขาก็เลยบังคับให้อีนี่ไปด้วยบอกว่าแกรู้เรื่องสมุนไพรอ่ะจะต้องช่วยได้แน่อะไรเงี้ยก็เลยไปด้วยกันพอไปด้วยกันปุ๊บสองคนเนี้ยพอไปหาสมุนไพรดันติดพิษด้วยติดพิษสองคนแต่ว่ามันเป็นพิษที่ถ้าเกิดสองคนนี้ยังอยู่ด้วยกันก็คืออยู่ด้วยกันแต่ถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่งตายอีกคนตายด้วยเป็นพิษแบบนั้นค่ะก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าสองคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโอเคก็พอกลับไปช่วยเหลือคุณชายใหญ่ได้ พอเรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆใช่ปะคะทำให้ตระกูลเว่เนี่ยต้องออกรบอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้คุณชายใหญ่กับคุณชายรองเนี่ยดันแยกจากกันพอดันแยกจากกันปุ๊บคุณชายรองที่อยู่อีกฟากหนึ่งได้ข่าวว่าคุณชายใหญ่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นสักอย่างทำให้คุณชายรองเนี่ยอยากจะกลับไปดูคุณชายใหญ่แต่ว่ามันไม่ทันซะแล้วอันนี้เป็นการหลอกให้เดินทัพค่ะคือแบบโดนหลอกตระกูลเว่โดนหลอกโดนตลบแผนไม่มีกองทัพจริงๆคือไม่มีอะไรเลยคือแบบเขาถูกหลอกอ่ะแล้วด้วยความที่โกรธเกรี้ยวจะชักกระบี่ขึ้นมาฆ่าฟันอีทหารคนนั้นใช่ไหมแต่ว่ากระบี่ข้างตัวของคุณชายรองเว่เนี่ยก็ถูกสับเปลี่ยนเป็นกระบี่ที่แบบว่าเปราะบางใช้ไม่ได้ซะแล้วด้วยแล้วพิษในตัวเนี่ยก็กำเริบขึ้นมาทำให้เขาก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าอีกุนซือนะมันตายไปแล้ววะคือแบบเขากำลังจะตายแล้วเขาก็แบบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเขาถูกหลอกแบบทุกวิถีทางแบบถูกไล่ต้อนจนแบบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะก็ทำให้เขาเนี่ยตกน้ำตายไป เริ่มเรื่องก็คือประมาณนี้แล้วก็ทุกคนก็พอเดาได้อยู่แล้วแล้วว่าเขาตายไหมตายไหมไม่ตายเพราะมันชื่อเรื่องอะไรคะฉางหลิงเทพสงครามสองชาติภพ อีนางเอกฟื้นกลับมาพอนางเอกฟื้นกลับมาปุ๊บก็คือจะดำเนินการแก้แค้นและใครมาทำอะไรตระกูลเว่ไว้คือใครทรยศหักหลังอะไรจะต้องจัดการชำระแค้นให้หมดอ่ะประมาณนี้ ก็สำหรับเรื่องเนี้ยใครเคยอ่านปิดแผ่นฟ้าทุกปัตตภีบ้างคะ อ่าน่าจะมีแหละคือแบบเรื่องนั้นนะมันสุดยอดมากใช่ปะเรื่องนั้นมันสนุกมากคือแบบมันพลิกทุกหน้าเลยคือแบบข้อมูลที่ได้มาอ้าวมันหลอกวะก็นู่นนี่นั่นเอ้าโกหกกูเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันสนุกมากอ่ะอันนั้นนะแล้วมันเป็นเรื่องราวแค่เออในวังหลวงใช่ปะคะได้วังหลวงอ่าราชวงศ์นี้กับราชวงศ์ก่อนแค่นั้นแต่ว่าอันเนี้ยคือมันแบบทั้งยุทธภพอะแล้วแบบแคว้นแต่ละแคว้นแคว้นนี้แบ่งออกเป็นสองอันเป็นตงเซี่ยกับซีเซี่ยกับอีแคว้นเยี่ยนที่อยู่ข้างบนอีแคว้นเยี่ยนก็จะไปตีอีสองแคว้นนี้อีแคว้นอีสองแคว้นนี้ก็ตีกันอยู่อะไรเงี้ยคือแบบเออมันเยอะอะแล้วก็เป็นทางแบบพวกกำลังภายในทางยุทธภพอะไรเงี้ยใช่ป่ะคะก็จะมีตัวละครเนี่ยยุบยับยุบเยอะเลยอะและอีตัวละครพวกเนี้ยมันจะเกี่ยวพันกับการที่ตระกูลเว่ทำอยู่อย่างนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเว้ยมันจะเกี่ยวข้องแบบ ไอ้นั่นรู้จักไอ้นี่ไอ้นี่รู้จักไอ้นั่นไอ้นั่นอย่างงุ้นอย่างนี้ไอ้นี่อยากได้วิชานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกอย่างมันจะเกี่ยวโยงเกี่ยวโยงกันหมดเลยเว้ยแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าสนุกไหมก็คือสนุกสนุกเลยอะนางเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบปลอมเป็นผู้ชายใช่ปะปลอมเป็นผู้ชายในกองทัพแล้วก็เขาเป็นคนทื่อๆแข็งๆแบบเหมือนทหารอะก็เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากแล้วก็ด้วยการที่เขาเนี่ยฝึกวิชาซื่อหโมมาก่อนไอ้วิชาเนี้ยไม่ไม่เคยมีใครในยุทธภพฝึกสำเร็จเลยนะเว้ยแต่ว่าพอนางเอกเนี่ยฝึกสำเร็จเขาก็เลยกลายเป็นแบบว่าสุดยอดเทพสงครามอะไรเงี้ยเก่งมากแต่ว่าอีวิชาอีวิชาซื่อหโมเนี่ยอีวิชาเนี้ยมันทำให้นางเอกเนี่ยไม่มีจิตใจของความเป็นมนุษย์ค่ะไม่รู้จักความว่ารักร้องไห้ไม่เป็นหัวเราะไม่ได้เป็นคนที่แบบแข็งทื่อไปซะทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะก็แลกมาด้วยพละกำลังอันแข็งแกร่งถ้าเกิดถามว่าซูไหม เรียกว่าเป็นคนซูที่ตกระกำลำบากดีกว่าเออถึงจะเก่งด้านการทหารแต่ว่าก็โดนพิษนะเว้ยถึงจะเก่งนู่นเก่งนี้เก่งยุทธภพแต่ว่ากำลังภายในก็ถูกปิดกั้นอยู่อะไรเงี้ยก็จะเป็นอะไรทำนองนั้นค่ะเออเราค่อนข้างชอบนางเอกเรื่องนี้นะเพราะว่าไม่ค่อยเหมือน character นางเอกเรื่องไหนที่เคยอ่านมาเลยแล้วก็ส่วนพระเอกใช่ปะคะเราเห็นในรีวิวคนอื่นอะเราไปอ่านมาใช่ไหมเขาก็แบบว่าเออมีเรือให้ลงนะกี่ลงกี่ลำอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราพระเอกคือชัดเจนมากชัดชัดมาตั้งแต่ตอนแรกเลยอะชัดมากว่าเป็นอีเนี่ยแหละ <laughs> มันนั่นแหละจะมีใครไม่มีใครอีกต่อไปแล้วคนนี้แน่นอนอะไรเงี้ยสำหรับเราก็คือขอพูดชื่อพระเอกไปเลยพระเอกก็คือท่านโหน้อยค่ะท่านโหน้อยดีมากเขาดีมากจริงเว้ยเขาแบบเขารักนางเอกแบบรักรักอะเขาแบบร่างกายเขามันโคตรอ่อนแอเลยนะเว้ยร่างกายแบบปวกเปียกปอกแปก คือแบบจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ทำให้เขาเนี่ยแบบยอมแล้วอะคือแบบเออเขาไม่คิดที่จะมีชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้แล้วเขาแบบเขายอมแพ้กับการมีชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะตามหานางเอกเว้ยเขารู้ว่าตระกูลเบ้ถูกทรยศเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาเนี่ยมีความลับบางอย่างที่แบบว่าสำคัญต่อเรื่องเนี้ยเอาไว้แล้วเขาเนี่ยรอคอยที่จะได้เจอนางเอกอีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะเขาแบบเออเขาเป็นคนดีเขาน่ารักมากเขามีความแบบกะล่อนปิ้นป้อนเจ้าเล่ห์นิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นความเจ้าเล่ห์อะไรที่น่ารักมากแล้วเขาอ่ะเขาเก่งมากเว้ยเก่งแบบ เก่งอ่ะคือแบบไม่ว่าแผนอะไรมาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แทบจะฉลาดที่สุดในเรื่องแล้วคือแบบเก่งมากอ่ะฉลาดมากคือมีแผนอะไรมาคนนั้นคนนี้พูดอะไรมาเขาก็แบบว่าเขารู้หมดแหละว่าใครทำอะไรอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยเขาเก่งไงเราก็เลยยิ่งชอบเขาเป็นพิเศษแบบว่าเขาฉลาดด้วยแล้วเขาก็น่ารักด้วยแล้วเขาเนี่ยตอนที่เขาพยายามจะเข้าหานางเอกแล้วนางเอกเนี่ยไม่เข้าใจคือนางเอกเนี่ยแบบไม่เคยมีความรักมาก่อนแล้วแบบไม่เคยร้องไห้ไม่หัวเราะไม่ไม่อะไรเนี่ยไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีความระแคะระคายนะเว้ยว่าแบบเออเราอาจจะรู้สึกอะไรกับพระเอกก็ได้นะส่วนพระเอกเนี่ยก็พยายามจะเข้าหาเขาจะพยายามจะแบบนู่นนี่นั่นเขาอะไรเงี้ยน่ารักมากคือแบบเออพระเอกน่ารักมากจริงๆส่วนตอนที่นางเอกเนี่ยทำให้พระเอกเขินเนี่ยพอเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วก็แบบแกล้งแย่กลับอะไรเงี้ยเออน่ารักมากแล้วเขาเขินได้น่ารักมากแก เขาน่ารักอ่ะเออเขาดีแล้วก็เรื่องเนี้ยคือแบบมันสามเล่มใช่ปะคะความยืดยาวมันแบบ <sighs> เหมือนดูซีรีส์จีนเป็นร้อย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 พันพันตอนนะคือแบบ เดี๋ยวก่อนทำไมมันยาวอย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบนั้นอยู่ใช่ปะคะตอนเล่มสามตอนกลางๆเล่มอ่ะมันช้ามากคือแบบเรื่องมันช้าแบบช้าจังเลยอ่ะเมื่อไหร่มึงจะจบเนี่ยเราอ่ะก็คิดนะเว้ยว่าฉันก็เดาตอนจบได้ประมาณหนึ่งป่าวะว่าแบบอ่ะอีนี่มันเป็นตัวร้ายแล้วทำไมถึงไม่ไปฆ่ามันทิ้งซะเลยล่ะทำไมวะทำไมไม่ฆ่ามันทิ้งนะเรื่องจะได้จบๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่าถึงพอจะเดาได้นะเว้ยมันจบยังไงอะแต่ว่าก็ต้านทานไม่ไหวเว้ยคือแบบฉันน้ำตาแตกน้ำตา น้ำตาแตกมากคือแบบฉันสงสารมากคือแบบคือพระเอกอะคือแบบสุดสุดอะคือแบบฉันอะคิดไว้แล้วนะเว้ยว่ามันคงจะประมาณนี้แหละมาประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยแต่ว่าฉันไม่คิดเลยว่ามันจะขนาดนี้อะคือแบบโอ้โหมันอะไรขนาดนั้นอะฉันแบบโอ้โหฉันร้องไห้ไม่ไหวเลยอะแบบเออฉันสงสารเขามากแล้วก็แบบเขาแม่งโคตรเท่อะแม่งอย่างเท่เลยอะยุทธภพนะเว้ยมันไม่ใช่วังหลวงที่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันรวดเร็วอะไรเงี้ยใช่ป่ะยุทธภพมันจะต้องรอต้องรอต้องรอแล้วเขาก็แบบคือแบบเขาวางแผนมาขนาดนี้แล้วอะคือแบบ
까꿍
เป็นพระเอกมึงเป็นพระเอกถูกแล้วมึงเป็นพระเอกจริงๆอะไรเงี้ยต้องให้เขาจริงๆค่ะพออ่านตอนนี้ปุ๊บใช่ป่ะไอตอนที่น่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ยคือลบทิ้งไปได้เลยอะคะแนนพุ่งตู้ไปเก้าเต็มสิบเลยสำหรับเรานะดีเลยอะแล้วก็อีอีตัวร้ายอีพระรองฉันขอไม่เรียกว่าพระรองนะฉันขอเรียกว่าตัวร้ายคือแบบ นิสัยไม่ดีมากนะมึงอะคือแบบมึงเป็นคนนิสัยเสียมากเลยนะอีตัวร้ายเนี่ยมันถึงจะแบบมันรักนางเอกก็จริงแต่ว่าด้วยการที่มันทำอะไรแบบนั้นกับนางเอกอะมันไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือว่าไปอะไรกับนางเอกได้เลยแกมีสิทธิ์แค่ไปขอโทษเขาอย่างจริงใจอะไปขอโทษเขาอย่างลูกผู้ชายอะแล้วเขาจะให้อภัยแกหรือไม่ให้อภัยแกมันเป็นเรื่องของเขาแล้วอะคือนอกนั้นอะแกไม่มีสิทธิ์เลยแกไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาแกไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าแฟนเขา แกไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรเขาเลยแล้วมาอ้างว่ารักเขาคือมันไม่ใช่ว่าทำมาเป็นรู้จักเขาดีทำเป็นแบบว่าตัวเองเนี่ยถูกนางชำระแค้นเรียบร้อยแล้วทำให้ความผิดทั้งหมดเนี่ยมันหายไปแล้วก็เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหมคือแบบมันไม่ได้ปะวะทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะคือแบบมันไม่ได้อะแล้วคือตระกูลเว่ตอนนั้นอะเขาทำดีกับมึงแค่ไหนอะเขาทำไม่ดีกับมึงหรอเขาทำไม่ดีกับมึงหรือเปล่าก็เปล่าอะมึงอะเป็นบ้ากูพูดเลยคือแบบ ไม่ใช่พะลองแล้วคือแบบมันมีตอนพิเศษของอีตานี่ด้วยนะหลายตอนเลยแล้วฉันก็แบบ อ่านแล้วฉันก็ไม่ได้เห็นใจมากขึ้นเลยแต่อย่างใดคือแบบทำตัวเองทั้งนั้นแล้วยังจะมีหน้าคือแบบเรื่องทั้งหมดเกิดจากความโลภและความทะเยอทะยานของมึงไม่ใช่เพราะของใครเลยประมาณนี้แหละใช่ไหมก็รู้แล้วใช่ป่ะว่าเขาว่าเราอินขนาดไหนก็ประมาณนั้นนะคะถามว่ามันสนุกไหมก็คือสนุกมากสนุกเลยอะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบพวกยุทธภพกำลังภายในการประลองยุทธนู่นนี่นั่นการเข้าสำนักนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะสำหรับเรานะปิดแผ่นฟ้าได้คะแนนสูงกว่านะปิดแผ่นฟ้าทุกปฐพีเราให้แบบเต็มอะสิบร้อยเต็มสิบอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้เราก็ให้เก้าเต็มสิบธรรมดานะคะก็ถือว่าดีตามมาตรฐานเนาะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย